สองหมื่น บาท จัดไปครับ นี่ TOTY All Pack เนี่ยสองใบ ใบแรกไปแล้ว ปาดเหงื่อเบาๆเฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโอ้โหลั่นแล้ว มาจะเกลือหรือมือทองนะครับ วันนี้จัดไปครับผมกับกิจกรรม ยี่สิบสอง TOTY All Best นะครับผมจัดไป สองหมื่น บาทนะแลกเชลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมนี่เป็นโปรโมชั่นนะครับผมถ้าเราแลกเชลนะครับผมครบ สามพัน บาทเขาก็จะให้มาด้วยนี่นะครับผมเป็นกิจกรรมเป็นโปรโมชั่นตรุษจีน เอามาดูโค้ชแพ็คโค้ชฝึกฝนกันเลยดีกว่า เปิดไปเลย มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะฮะ เลเวลสามมาดูอันนี้บ้าง อ่ะเกรด สี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาดูเงินกันดีกว่า เงินก็ไม่น่าเยอะเท่าไหร่นะครับ สองร้อย สามหมื่นมาดูใบนี้ครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งหมื่น เอ็ม จะได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อย สามเกรดมา โอ้โหสองพัน เฮ้ยอ่ะมีเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด บี ที บี มาหน่อยเร็วบวกห้ามา เอ็ม ซี ครับเอาบวกเจ็ดมาลุ้นบวกเจ็ดกันหน่อยลุ้นบวกเจ็ดกันหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คิมเบมเบ้อาลุ้นบวกแปดเลยใบแรกวันนี้ของวัน เอ็ม ซี บวกแปดมา ฝรั่งเศส ซี เอ็ม ลาบิโอ เฮ้ย ห้าพัน เอ็ม เอาใบนี้ดีกว่าลุ้นใบนี้ดีกว่า มาแล้วครับผม อันนี้ปีอะไรเนี่ย ปีอัพ เอ้ยลิกิลิกิ ลิกิกลิกิกนะฮะหนึ่งหมื่นสองพัน เอ็ม นะครับ stat หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะมาลุ้น TOTY กันดีกว่าครับยี่สิบสอง TOTY ไอ้ TOTY ว่ะอิตาลีกองหน้าด้วย เอ็มโบบิเล่โอ้โห สามพัน เอ็ม ครับมาดูบวกแปดอีกตัวครับ ไปครับ มาอีกสักตัวหน่อยบวกแปดลูกมา แต่บวกแปดออกเยอะนะแพ็ค ที่แถมมาเนี่ยออกบวกแปดทุกตัวเลย ไม่น่าพูดเลย เอกนิกลันลาสวัสดีครับ โมซาอุ้ย โหดปะตัวเนี้ยโหดปะ เอาเรื่องโหดจริงป่ะอ้าวตัวแรกก็ได้ผลแล้วครับ โมซาร่าขายเลยดีไหมโมซาร่า โอ้โหหมื่นสองอ่ะราคาอย่างเอาอ่ะอ่ะมาเปิดกิจกรรมกันดีกว่าครับผมพร้อมแล้ว สองหมื่นบาท จัดไปครับ สองหมื่น ครับ สองหมื่น บาทครับผม จัดไปฮะ ไอคอนหนึ่งใบแล้วก็ ยี่สิบสอง TOTY All Pack ไปเลยครับ สองร้อย เหรียญ อ๋อ มันสไลด์ด้วย โหย เราก็นึกว่าจะได้ โอ้ สี่สิบสี่ใบเลยเหรอ แต่การ์ดได้ โห การ์ดแบบเกลือๆก็เยอะเนาะ สี่สิบห้าใบ สักใบนึง นี่ สี่สิบหก รัวๆนี่รัวๆ สี่สิบสี่ เฉลี่ยมานี่แหละผมว่า สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบเอ็ด อันนี้น่าจะ สี่สิบหก ไม่ก็ สี่สิบเอ็ด นี่ไง ห้าสิบสาม บวกแปด ได้บวกแปดมาลุ้นแล้ว เฮ้ย จริงมั้ยเนี่ย อ่ะ ไปต่อ สี่สิบห้า เอ้ย เอาเรื่องอ่ะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม ผมน่าจะประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะ ไม่หกใบว่ะ ห้าใบได้อยู่นะสี่ร้อยห้าสิบถึงอยู่อุ้ยเยอะนะ สี่ห้าสี่นะครับผมได้ตั๋วมา สี่ร้อยห้าสิบสี่ ใบนะครับ เติมไป สองหมื่น เก๋าขึ้นนะครับ ตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นี่ อันดับ สี่ นะครับผมของเซิร์ฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นตั๋วกัน อ่ะ ลองดูก่อนนะ อ๋อ รับของอย่างนี้เหรอ อ๋อ ลุ้น all pack โอ้โห ไม่ได้อะ เฮ้ย ได้ลุ้นบวกแปดอยู่นะ เฮ้ย ได้เงินมา ได้เงินครับ ปั๊ม ไม่ได้ของดีเลย สลับนะ สลับอะไร ปั๊ม นี่ไง โอ้ นอมินีอีกแล้ว เออ all pack ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไอคอนออกแล้วครับผม ผามพาม <laughs> ดวงกำลังมา ดวงกำลังมา ดวงกำลังมาครับ ดวงกำลังมาครับ สุดจัด สุดจัด ดวงกำลังมาครับผม ไอคอนออกนะครับ หนึ่งใบ ต้องมีสักสามใบนะวันนี้ ไอ้ยะ ปั๊ม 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 ไอ้ยนอมินี กดไปเท่าไหร่ครับ ยิ่งดึกดวงมาทีแรกกดไปเท่าไหร่ครับ สองหมื่นครับ สองหมื่นนะ จัดไปสองหมื่นครับ เอ้ย บวกแปดมาว่ะ นอมินีอีกแล้ว มา รับของกันดีกว่า TOTY นะครับ นอมินี all N all N all ก็ได้เยอะอยู่นะ หลายชิ้นอยู่นะ มาดูเงินก่อนเลย ผมว่าเงินได้เยอะมาก ตอนนี้มี เจ็ดเจ็ด นะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านล้านนะตอนนี้ มี ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน ล้าน ป้าม ยี่สิบหก ล้านละ สองหมื่นหก สองหมื่นเก้า โอ้โห อย่างเยอะ โอ้โห ร้อยล้านปะถึงไหม เกือบร้อยล้าน ได้มาประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ล้าน สองหมื่นได้ แปดหมื่นแปดพัน ล้าน อ่า คุ้มอยู่นะ มาดูแพ็คนักเตะกันดีกว่า เราได้บวกแปดมานะครับ สามชิ้น ไอคอนมา สอง ชิ้น แล้วก็ลุ้นอีก เจ็ด ใบ สอง ใบ แล้วก็นี่เปิดจากกิจกรรมได้อีก หนึ่ง ใบ อ่า บวกแปด วี ที อาร์ มาอีก สอง ใบ อันนี้น่าจะได้มาจากกิจกรรมเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเปิดใบแรกไล่เกลือนะ เงิน เอ็ม ไม่ได้ใช้โอนมาได้พี่ เดี๋ยวได้ใช้แน่นอน ยังไม่ได้ซื้อโรนัลโดกลับจากทีดีคีนเลยไม่รู้ว่าไปตีบวกถึงไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ตีบวกถึงไหนแล้วตอนเนี้ย มาตุยดี้ อ่ะเปิดลุ้นไปนี่กันฮะ จองเดอะบอยไอ้จุ๊บจุ๊บมาแล้ว จองเดอะบอยนะครับ โอ้มีมาจองมีมาจอง มีมาจองมีมาจองอาบิดี้เปเล่ เดอะบอยใช่ไหมพี่เต๋าจะพยายามเปิดให้ได้อะ เดอะบอยนะเดอะบอยใช่ไหม อันนี้ข้ามไปก่อนบักกาโยโก้บวกเจ็ดครับผม นาโปลี เฉยๆนะร้อยเจ็ด นี่ TOTY All Pack เนี่ยสองใบ อีกนาน เบอร์สิบครับ เอ็ม ซี ข้ามไปเลยไอคอนเลยไหมไอคอนเลยไหม เอานี้ก่อนดีกว่า นอมินีก่อนสองใบ sample จะหล่อขอบคุณครับนี่ sample ก่อน sample ก่อน นอมินีปะ โทมัสมูลเลอร์ อีกใบหนึ่งคือใครครับดาโอ้ยดาวอซูเคอร์ลุ้นบวกแปดกันเลยแล้วกัน เปิดไปเลยสามใบไม่ต้องรีรอ แต่ขอบวกแปดกันได้ไหมตอนนี้ เบลเยียมครับแบ็คขวา มูนีเออร์บวกเจ็ดซะด้วย ได้มาทั้งสามใบไม่มีบวกแปดสักใบอ่ะบวกแปด ขอเปิดทีละใบบ้างดีกว่า รู้สึกว่าเปิดสองใบแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แบ็คขวาครับไอ้ปีกขวาครับคอกอเรสมา ฟันดี้ครับบอล ริวาโดครับ บวกแปดหรือเปล่าโอ้ยบวกหกมาลุ้นไอคอนก่อนครับร้อยเก้าพี่โดมา โดมา อยากจะโดแขนยาวครับยูเซหรือเปล่าบราซิลโอ้โห อยากจะโดก็เอาไปสิครับริวาโด ไอคอนเลยแล้วกัน ทีละใบไปร้อยสิบ stat ร้อยสิบโดต้องออกแล้วล่ะ แขนยาวมาอีกแล้วครับโอ้โหไม่ใช่โดแล้ว จอร์จเบส อ่ะ จอร์จเบสอีกแล้ว จอร์จเบสอีกแล้วเอานอมินีดีกว่านอมินี ทีละใบนอมินีไปทีละใบ ไปครับใบแรกครับนอมินีครับ เยอรมัน ใครวะ อ่านไม่อ่านชื่อไม่ได้ตัวล็อก โอ้เบอร์เยอะซะด้วยอิตาลีสปินาโซล่า ประตูมาครับ ใครครับ เปิดสิบใบเลย สิบใบไปเลยลุ้นทีละใบไม่ไม่ค่อยมันเท่าไหร่โอ้โหเบอร์ยังเยอะอยู่เลย เดนมาร์กครับใครเอ่ย ตามที่เห็นครับสภาพครับจูดเบอร์ลิงแฮมครับจูดเบลลิงแฮมครับ ให้อีก ลุ้นใบนี้ดีกว่าเจ็ดใบวิ่งมาแล้วครับ สเปน โมแบ็คขวา เจซูนาวา ปั๊บนอมินีอีกหรือเปล่านอมินีอังกฤษครับ เมสันเมาส์เชลซีก็มา ห้าพัน เอ็ม กิจกรรมนี้เค็มจังครับพี่ มันจะมานั่นดิ พี่ว่าสี่ใบไปเลย อ่ะ เออแฟงไร้กาด โอเค ดีแคนไรส์อ่ะได้มาแล้วเด็กผีรออยู่ตอนเนี้ย ตัวเนี้ยเด็กผีรออยู่ เดี๋ยวค่อยตีบวกห้าแล้วเดี๋ยวเอามาลงเลยแฟงไร้กาดครับผม ขอบวกแปดไร้เกลือก่อนนะอยากได้ วี ที อาร์ วี ที อาร์ มันก็ บี โอ อี แอล เอช ก็ได้อย่าฮอตมาแล้วกันเออ แอล เอช ครับ แอล เอช แอล เอช โมซาร่าบวกแปดครับ โมซาร่าบวกแปดครับ หมื่นหกพัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโหลั่นแล้วความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนี่พลังเริ่มต้นนะเลเวลยังไม่เต็มนะหนึ่งร้อยยี่สิบโมซาร่าคิดถึงลักกี้ครับอ่าเด็กกี้สบายดีครับ บี โอ อี ครับ อ๋อมันบวกแปดอยู่แล้ว ขายออกไหมโมซาร่าเฮ้ยออกว่ะ ถึงเวลาแล้วครับไฮไลท์ของเราในคลิปนี้นะฮะ ใบนี้ครับ ยี่สิบสอง TOTY All Pack นี่คือ สิบสอง ผู้เล่นนะครับที่ได้รับการโหวตนะครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีใน FIFA Online สี่ ของประเทศไทยอ่ะ ก่อนจะเปิดขอใส่แว่นหน่อยสปอนเซอร์เข้ามาพลัมนะครับ คนตัดต่อขึ้นตรงนี้ให้ด้วยนะฮะสปอนเซอร์พลัมนะฮะแว่นบำรุงสายตาเราก็ลืมใส่ลุ้นตั้งแต่แรกไม่มีหน้าล่ะแบบมันเบลอๆไง ตัวโหดๆเบลอๆมันไม่ออกมาสักทีลืมใส่แว่น ฝากด้วยมาร์คหน้า นะครับผม เอช วาย แอล นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Double Tree Time ใครอยากผิวขาวสวยใสนะครับผมต้องใช้ Double Tree แล้วก็ถนอมสายตากับแว่นสายตานะครับผมพลัมนะฮะ ค่าซีดสูตรค่าซีด FIFA dot com ใบแรกมา สตั๊ดเขียวครับเบอร์ ฮาคิมี่หรือเปล่าไม่ใช่โปรตุเกสแบ็คขวา เจ้า คาเซโล ชาวคันเซโล ใบแรกไปแล้ว ปาดเหงื่อเบาๆรอป้ายข้างหลังใหม่นะฮะเราจะกดทันที นี่ครับข้างหลังเป็นจอใหม่นะฮะ วิ่งมาครับไม่ใช่ประตูโอ้โหตัวเดิม ตัวเดิมครับ โอ้โห คนขายเพียบ เกลือจัด ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีเต๋าเจมือทองมาอยู่ วันนี้พลังคนเดียวอาจจะ อาจจะไม่ไหวนะครับ แต่ฝากคลิปนี้ด้วยกันนะ เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ คานเซโล ปาดเหงื่อเบาๆ